击溃命运的诅咒，让故事破晓。
เสียเสียไม่ต้องกลัว ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
ยิ่งข้าอิจฉาพรสวรรค์ของพวกเจ้าก็ยิ่งไม่อาจก้าวไปข้างหน้า แต่ข้ามองข้ามไป ว่าแท้จริงแล้วพวกเจ้าพยายามยิ่งกว่าใคร และสิ่งที่ข้าจำเป็นต้องทำ ก็คือพยายามให้มากขึ้น ข้ารู้ไม่ว่าจะเจออันตรายอะไรเจ้าต้องมาปกป้องข้าแน่นอนเหมือนกับที่ผ่านมา แต่ว่าครั้งนี้ ข้าจำเป็นต้องสู้ด้วยตัวเองแล้ว
เออเออเออเสียเสีย
ตอนนี้แหละ ทักษะวิญญาณที่หนึ่งภาพนิมิต เจ้าจะได้เห็นความเร็วของตระกูลจอมปราดเปรียว
ระดับเหลืองหนึ่งเดิมทีไม่ยาก แค่เอาชนะพันธนาการในใจก็ผ่านได้ สิ่งที่น่าแปลกใจคือไปเฉินเซียงกลับใช้สติปัญญาแสดงความได้เปรียบออกมาชดเชยข้อบกพร่องของสายว่องไว นี่ก็คือผลกระทบจากพวกถังซาน